ไหว้ทักทายสไตล์กลคคิดดีพูดดีทำดี สวัสดีค่ะ ค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องหัตถกรรมหรรษาชะลอมจากไม้ไผ่ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญวีแนวเพชร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกรณัฐ พิมาไทย ชั้นมัธยมศึกษา ม ห้า ทับหนึ่งครับ
ดิฉันนางสาวสุภานี วาจาสัตย์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
ผมนายณัฐวุฒิ นวลภาพ ชั้น ม.ห้า ทับหนึ่งครับ
ดิฉันนางสาวภัทรพร มูลคำ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ เมื่อพูดถึงประเทศไทย คนต่างชาติจะนึกถึงต้มยำกุ้ง ผัดไทย รถตุ๊กตุ๊ก และอื่นๆ แต่วันนี้จะมีชะลอม อีกอย่างที่เป็นภูมิปัญญาไทยอย่างเรียบง่าย มีความหมายลึกซึ้งถึงการค้าที่เปิดกว้าง สานพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจากประเทศสู่จังหวัดและอำเภอ มาจนถึงภูมิปัญญาไทยได้ในปัจจุบันที่มีการนำขึ้นในป่าธรรมชาติ ซึ่งมีความผูกพันต่อการดำรงชีวิตประจำวันของคนไทยมาแต่โบราณกาล คนไทยในชนบทใช้ไม้ไผ่สร้างบ้านเรือนอยู่อาศัย และใช้ในการทำหัตถกรรม เครื่องจักสาน เพื่อสนองผลประโยชน์ใช้สอย ต้นไม้ไผ่ใช้ทำประโยชน์ได้ในทุกส่วน นับตั้งแต่หน่อ ราก ลำต้น และใบ คุณสมบัติที่ดีของไม้ไผ่คือ มีความอดทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ลำต้นสามารถจักสานออกเป็นออกเป็นเส้นๆ ตัดโค้งขึ้นรูป สานผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ประเภทต่างๆ ไม้ไผ่สามารถรับแรงดึงและแรงกดได้ดีโดยไม่แตกหรือหักง่าย คุณสมบัติพิเศษเช่นนี้ทำให้ผลิตภัณฑ์ทรงรูปอยู่ได้นาน จึงเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำงานเครื่องจักสานของประเทศไทย ประเทศไทยมีไม้ไผ่หลายชนิด เช่น ไม้ไผ่บ้าน ไผ่สีสุก ไผ่ซาง ไผ่เลี้ยง ไผ่นวล ไผ่รวก ไผ่ไร่ และไผ่และไผ่บง ไผ่เงี้ย และอื่นๆ ไม้ไผ่ที่นิยมใช้เครื่องจักสานมากที่สุดคือ ไผ่สีสุก เป็นไม้ไผ่ที่ขึ้นอยู่ตามพื้นที่ราบ เป็นไผ่บ้าน มีอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ไม่ค่อยปรากฏอยู่ในพื้นที่บริเวณป่า เป็นไม้ไผ่ชอบแสงสว่างมาก และชอบขึ้นบริเวณริมน้ำ ราษฎรชนบทนิยมปลูกตามบ้านเรือนและริมคลองค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อนำไม้ไผ่จากวัสดุธรรมชาติมาเป็นชะลอมได้ สอง เพื่อนำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาเป็นชะลอมได้ สาม เพื่อศึกษาการดูแลรักษาไม้ไผ่ สี่ เพื่อศึกษาตนเองเรื่องการประหยัดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวแปรที่ปรึกษา ตัวแปรต้นคือความรู้ทักษะในการประดิษฐ์ใช้ของจากไม้ไผ่ของสมาชิกในกลุ่ม ตัวแปรตามคือความสวยงามและคุณภาพของหัตถกรรมหรรษาชะลอมไม้ไผ่ สมมติฐาน ไม้ไผ่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยการสืบสานภูมิปัญญาด้านการจักสานจากท้องถิ่น
ขอบเขตการศึกษานะคะ หนึ่ง ศึกษาค้นคว้า การแปลงเรขาคณิตลำดับเลขคณิต รูปเรขาคณิต การออกแบบไม้ไผ่ค่ะ สอง ศึกษาขั้นตอนการทำชะลอมกระบอกไม้ไผ่ ระยะเวลาในการศึกษานะคะ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เนื้อหาที่เกี่ยวข้อง การแปลงจากเรขาคณิต ลำดับเลขคณิต การออกแบบไม้ไผ่และรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง สามารถนำไม้ไผ่จากวัสดุจากธรรมชาติ มาทำเป็นชะลอมได้ สอง สามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาสร้างเป็นชะลอมได้ สาม นำความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาไม้ไผ่ สี่ ศึกษา ขออภัยค่ะ ฝึกตนเองในเรื่องการประหยัดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ ไม้ไผ่ กรรไกร พร้า
ขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง นำหม้อมาตั้งเตาแก๊ส ใช้น้ำหนึ่งลิตร จากนั้นรอ รอให้น้ำเดือดค่ะ สอง หลังจากที่เรารอน้ำเดือด ให้เรามาแบ่งตอกออกเป็นสองมัดเท่าๆกันค่ะ สาม พอน้ำเดือดแล้วให้นำเกลือมาใส่ลงในหม้อปริมาณสองช้อนชาค่ะ สี่ หลังจากนั้นนำมือด้านซ้ายมาวางทับต่อจะเห็นเส้นตัดแกน X จากนั้นนำต่อสอดเข้าไปค่ะ ห้า หลังจากที่ทำครบทุกเส้นแล้ว จากนั้นนำเส้นต่อขัดกันไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ
ผลการดำเนิน ขออภัยค่ะ ผลการดำเนินงาน ความพึงพอใจในระดับคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญ ในภาพรวมมีระดับคุณภาพที่อยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย สี่จุดสามสี่ เมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่ามีความพึงพอใจในระดับคุณภาพ ด้านการมีความคิดสร้างสรรค์มีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือ ด้านไม้ไผ่นำไปใช้ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้จริง ด้านรูปทรง มีการออกแบบสวยงาม ด้านการใช้วัสดุธรรมชาติ ด้านความเหมาะสมของวัสดุที่เลือกใช้ในการเย็บเพาะรักตามลำดับ
สรุปผลและอภิปราย ในการจัดทำโครงงานอาชีพเรื่อง หัตถกรรมหรรษาชะลอมไม้ไผ่ นี้ มี วัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มมีความรู้ทักษะในการจักสาน สอง เพื่อให้ สืบสวนภูมิปัญญา ท้องถิ่น ด้านการจักสาน สาม เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มรู้จัก ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม มีความขยันอดทน มีวินัย ในตนเอง สี่ เพื่อให้สมาชิกในกลุ่ม มีรายได้ระหว่างเรียน ห้า เพื่อสร้างสรรค์งานประดิษฐ์โอท็อป โรงเรียนชุมชนและท้องถิ่น จากการทดลองสรุปได้ว่า จากการศึกษาและพัฒนา ชะลอมใส่ผลไม้ พบว่าโครงงานนี้สามารถ ตอบโจทย์การใช้งาน ที่หลากหลายโดยการออกแบบของชะลอม ให้สามารถใช้เป็นที่ ใส่ของแทนถุงพลาสติกได้ และสามารถเป็นของ ชำร่วย ในการในงานแต่ง ได้เช่นเดียวกัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และสะดวกต่อผู้ใช้งาน
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ในการใช้ การขออภัยค่ะ หนึ่ง นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพที่ยั่งยืน สอง ควรทดลองนำวัสดุเหลือใช้อื่น ๆ มาจัดทำโครงงานลักษณะนี้ สาม ควรมีแพ็กเกจสำหรับ จัดหัตถกรรมหรรษาชะลอมจากไม้ไผ่เพื่อความสวยงามค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ คิดดี พูดดี ทำดี ขอบคุณค่ะ